ตอนที่อายุ14เนี่ย บ้านผมอยู่ตรงทางรถไฟ ผมเกิดตรงนั้น แล้วผมวิ่งไปดูหนังกลางแปลงในวัดสะพานสูงเรียกวัดสะพานสูงวัดธรรมาภิรัตารามเนี่ยชื่อเก่าวัดสะพานสูง เขาจะมีสมัยก่อน พวกคุณไม่อาจจะไม่เห็นนะรุ่นก่อนเนี่ยมันมีหนังกลางแปลงจะมีรถขายยานะครับนั่นน่ะก็ไปดูพอดึกนะพอ4 ทุ่มกว่านี่มันมืดที่นี่มันไม่มีไฟเลยครับ มันต่างจังหวัดอะไม่มีไฟมืดเราก็วิ่งกลับจากวัดนะครับกลับเข้าบ้านระหว่างวิ่งมาเนี่ยจะ ขึ้นทางรถไฟเพื่อจะข้ามไปบ้าน มีคนแก่ นั่งอย่างนี้ครับ เดี๋ยวถ้าออกไปเนี่ยพอเลี้ยวซ้ายเนี่ยตรงทางรถไฟตรงขวามือเนี่ยทางขึ้นเนี่ย นั่นคือเขานั่งอยู่ตรงนั้น นั่งผมกลัวผีมากผมก็วิ่งแบบวัวไฟวิ่งพอผมมาไปถึงตรงนั้นปั๊บ คนแก่นั่งงอมเลยนะเหมือนยานเลยเนี่ยตรงนี้ยานนั่งเนี่ย ผมลืมความกลัว ผมไม่ใจไอ้คนแก่นั่งอย่างนี้ได้ผมว่ายายมานั่งทำไมไม่มีคนเลี้ยงไม่มี ผมบอกไม่มีผมก็สงสารนะลงไปฉุดแกผมลืมกลัวนะถ้าผมกลัวผมต้องตายแล้วผมว่า ผมก็ลงไปฉุดแก ฉุดเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นผมก็วางวิ่งข้ามไปทางรถไฟไปบ้านผมประมาณสัก100 เมตร วิ่งเอากลับมา ไม่มีละ ไม่มีแล้วครับ แล้วทำให้ผมรู้ว่าถ้าโตขึ้นถ้ามีตังค์นะ ต้องปลูกบ้านคนจนอยู่ นี่ที่มานะครับ
ลุงชาร์ตมีบุญคุณกับพวกเราท่วมหัว
ที่ผมอยู่ทุกวันนี้ก็ อยู่ท่านสร้างให้อยู่นะครับ
ก็ราวๆ40 ปีได้แล้วค่ะนะคะตั้งแต่ลูกเล็กๆ
พี่ชัดท่านมีพระคุณกับครอบครัวและชุมชนที่ดิฉันอาศัยอยู่ ท่านให้ที่อยู่อาศัยท่านให้ทุกอย่างที่ คนในชุมชนขาดแคลน
เป็นร่มโพล่มไทรของคนบางซื่อ
อยากจะขอบคุณ นะคะ
ขอขอบคุณลุงชัด
ขอบพระคุณท่านอย่างมากเลยค่ะ
ทุกคนรักท่านหมดนะคะ เพราะว่าท่านช่วยเหลือทุกคนที่นี่ดีค่ะ
ขอบคุณลุงชัด